ดูหน้าที่สิบเก้าเริ่มตั้งแต่อัตโน หลังจากที่ ภิกษุชื่อว่ามหาปาละ ได้ทูลถามว่า คันธธุระเป็นไฉนวิปัสสนาธุระเป็นไฉน คนที่ตอบก็คือพระบรมศาสดานะครับ สัทธาอันว่าพระศาสดาเข้าเลขในไปนะฮะแล้วเลขในเนี่ยเข้าตั้งแต่อัตโนเนี่ยมันจบยาวเลยครับก็คือจบจบประโยคเลยครับเนี่ย ผมทำ เอ่อผมคลุมเอาไว้ให้เห็นยาวๆแบบนี้ฮะ คือจบที่ นามาตินะฮะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าดูหนังสือบาลี หนังสือบาลีนะฮะบางเล่มไอ้ตัวเนี้ยเป็น เป็นไข่ปลา อ่าพอเรารู้ที่จบแล้วนะครับสัทธารู้ที่จบนามาติแล้วสถานว่าพระศาสดา อาหะนะครับอาหะตรัสแล้วอิติว่า พอเข้าไปในอิติตรงนี้ครับ อ่าเครื่องหมายทับที่ผมใส่เนี่ยฮะ คือมันเป็นเลขในซ้อนนะฮะอันนี้เลขในใหญ่ แล้วพอเข้าไปเลขในใหญ่ปุ๊บมันก็มาเจอเลขในซ้อน พอไอ้เลขในซ้อนมันก็คือจบตรงนี้ อ่ามันจบตรงนี้ครับเลขในซ้อน นั้นก่อนที่จะแปลข้างในนี้ทั้งหมดเมื่อรู้ว่าเป็นเลขในซ้อนก็จะต้องเปิดเข้าไปไอ้ตัวเปิดก็คืออิทังตัวนี้ครับ อิทังโยกทุรังนะฮะ อิทังทุรัง อันว่าธุระนี้นะฮะอิติ คือ ยากนะฮะคือถ้าเราสังเกตว่ามันเป็นเลขในซ้อนไม่ได้ อิทังทุรังอันว่าธุระนี้อิติคือ แล้วมันรวบมายาวมากเลยครับ ท่านดูที่ฝั่งหน้าสิบแปดนะครับหน้าที่สิบแปด หน้าที่สิบแปด นะผมทำเอาไว้ อ้าวอยู่ไหนเนี่ย อ่าตรงนี้ครับหน้าที่สิบแปดอธิบายศัพท์ยาก อันนี้ผมทำเอาไว้นะฮะหลังจากที่แปลอันว่าอิทังทุรังอันว่าธุระนี้อิติคือพอคือเข้ามาข้างในแล้วเนี่ย ทารนังกถนังวาจนังสามตัวนี้ครับมันเป็นยุปัจจัย แล้วก็ใช้เป็นประธานด้วยครับ แต่เวลาเข้าไปแปลจริงๆเนี่ยเขา ออกอันว่าแค่ตัวเดียวนะ อย่างตรงนี้ครับ เมื่อเราดูจากศัพท์ที่ผมเรียงไว้ให้ครับเอกังวาทเววา นิกาเยสกลังวาปนะเตปิตกังพุทธวจนังนะครับ เวลาเรียงครับเนี่ยครับเอกังนิกายังวาทเวนิกาเยวาสกลังเตปิตกังพุทธวจนัง วาปนะ อันนี้คือหรือรวบหรือสามตัวคือรวบด้วยอำนาจของวาศัพท์ ประธานสามตัวธารนังกะทนังวาจนัง เวลาแปลออกอันว่าออกแค่ตัวเดียวครับอันว่าการซึ่งสามตัวเนี้ยก็คือการทรงจำการกล่าวการบอกแต่ท่านรวบเอา รวบเอาทีเดียวทั้งหมดแล้วก็แปลว่าอันว่าการเฉยๆพอแปลว่าอันว่าการเนี่ยสามตัวนี้ยังไม่แปลครับ ก็ให้ไหลไปแปล ตามกิริยาในระหว่าง ธารณังกะทนังวาจนังอันว่าการขีด อุกคันหิตวาเรียนเอาแล้ว พอเรียนเอาตรงนี้ครับมันรวบมันรวบวาศัพท์ เอกังนิกายังวานี่ครับตรงนี้นะฮะเอกังนิกายังวา ซึ่งนิกายหนึ่งหรือทเวนิกายเยวา หรือว่าซึ่งนิกายทั้งหลายสองสกลังวาปนะเตปิตกรรมพุทธวจนัง ซึ่ง ซึ่งก็หรือว่าซึ่งพระพุทธพจน์ ก็หรือว่าซึ่งพระพุทธพจน์ แล้วก็เตปิตกัง คือประชุม คือพระไตรปิฎกสกลังทั้งสิ้น ก็ ก็แปลยากครับก็อย่างที่บอกแล้วแปลยาก พอเสร็จแล้วเนี่ยแปลหมดสามสี่ชุดนี้แล้ว เขาก็ยังไปต่ออยู่นะธารนังกะทนังวาจนัง ทรงจำ กล่าว วาจนังบอกตัดสะนะฮะตัดสะตัดสะตัวนี้ฮะตัดสะตัวนี้ อยู่หน้า เอ่ออยู่หน้ายุปัจจัยนะครับอยู่หน้ายุปัจจัยหักฉัตถีเป็นกรรมะ นะตัวนี้หักฉัตถีเป็นกรรมะอันนี้ระวังด้วย ทารนังทรงจำกะทนังกล่าววาจนังบอกตัดสะ พุทธวจนะสะ ซึ่ง พระพุทธพจน์นั้น พอซึ่งพระพุทธพจน์นั้นนะครับมาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้นะฮะก็คือ ไหนผมยังหาไม่เจอเลย อ้าวตัดตัวนี้ เนี่ยครับตั้งแต่เอกังมาจนถึงตัสสะธารนังกัตนังวาจนังแปลหมดแล้วทุกตัว เหลือ นะฮะเหลือไอ้อัตโนปัญญานุรูเปนะ ตามสมควร แก่ปัญญาของตนครับเขาแปลว่า ตามสมควร แก่ปัญญาของตนอนุรูปครับตัวนี้อนุรูปะเนี่ยแปลว่าสมควรครับ ปัญญาก็คือปัญญาอัตโนก็คือของตน นั้นการทรงจำกล่าวบอกซึ่งพระพุทธพจน์นั้น จะแปลทีหลัง ก็คือของ วิธีการของพระภิกษุว่าทำยังไงจึงจะเรียนเข้าใจคำว่านิกายหนึ่งสองนิกายสามนิกายสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียนเป็นนิกายครับ ใน คัมภีร์พระไตรปิฎกเราก็จะเห็นว่าทีฆนิกาย มัชฌิมนิกาย ขุททกะนิกายอย่างนี้เป็นต้นครับมีคำว่านิกายนิกายนั่นก็คือเขาเรียงกันเรียนกันเป็นนิกายครับ อ้าวต่อไป เลขใน ซ้อนเนี่ยเราแปลไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้มันเป็นเลขในใหญ่พอออกจากเลขในซ้อน มันก็เป็นเลขในใหญ่ตรงนี้นะฮะ อันว่าธุระนี้ไปเรื่อยๆตามสมควรแก่ปัญญาของตนคันถาธุรังนามะชื่อว่า คันถาธุระ หรือหากท่านใดประสงค์ครับ ทำให้เป็นกตุวาจกไป ชื่อว่าเป็น คันถธุระโหติย่อมเป็น แบบนี้ก็ดูดีครับแปลแบบนี้ก็ดูดีก็คือ อีทางคันถธุรังเนี่ยประธานตัวนี้มัน ไปต่อได้นะฮะก็ดูแล้ว สมบูรณ์นะฮะสมบูรณ์ ต่อไปครับ สารหุกวุติโนปนะปันตะเสนาสนาภิรัตสะ เช่นเดิมนะครับ ไอตัวนี้ มันเป็นเลขในซ้อนครับ นี่ครับมันเป็นเลขในซ้อน แล้วมันก็มาจบตรงนี้ครับนะฮะ จบนี่เลยจบอิติ อ่ะอีทางเนี่ยขึ้นมาครับขึ้นมา ยากจริงๆ อีทางทุรังอันว่าธุระนี้ อิติ คือ อีทางทุรังอันว่าธุระนี้ อิติ คือพอแปลว่าคือแล้วเนี่ยเข้าไปข้างในเนี่ยครับดูสิครับพระเดชพระคุณ มันรวบมาหมด แต่ถ้าเราเข้าใจในหลักของ การแปลนะครับเข้าใจในหลักของการแปลถ้ารวบหมดแบบนี้ มันก็จะมีวิธีการสังเกต นะฮะวิธีการสังเกตก็คือพอมันรวบมาทั้งหมดมันก็จะมีช่วงของกิริยาในระหว่างเหมือนเรียกว่าเช่าช่วงครับช่วงกิริยาในระหว่างมาจนถึงตัวสุดท้าย ซึ่งสามารถที่จะทำได้ครับ สามารถที่จะทำได้อ้าวมาดูครับอีทางทุรังอันว่าธุระนี้อิติคือครับเข้าไป ข้างในแล้ว อะระหัตตคะหะนัง อะระหัตตคหานังนี่คือประธานครับ ตรงเนี้ยตัวเนี้ยคือประธานแล้วก็แปลเหมือนกับ คันถธุระเมื่อสักครู่นี้ นั่นหมายความว่าเราก็ไปไล่มาตั้งแต่ต้นนะ มาจนถึงตัวสุดท้ายก็คืออะระหัตตคหานังครับ อันว่าการนะตัวนี้ครับการ อันว่าการการและก็ค้างตึงเอาไว้เฉยๆฮะ อันว่าการเสร็จแล้วเนี่ยตามลำดับกิริยาในระหว่างเลยครับ ปัทเปตวา เริ่ม ตั้ง เริ่มตั้งแล้วขยวะยังซึ่งความสิ้นไป และความเสื่อมไปอัตภาเวในอัตภาพเอาแค่นี้ก่อน นะไอตัวข้างหน้าอย่าเพิ่งแปล เอาแค่นี้ตัวขยายมาแค่นี้ก่อน เริ่มตั้งแล้วซึ่งความสิ้นไปและความเสื่อมไปในอัตภาพต่อมาครับกิริยาในระหว่าง ตัวต่อไปนะครับ วิปัสสนังยังวิปัสสนา วัฏเทตวา ให้เจริญแล้วสาตัจจกิริยาวิเสนะ โดยความเป็นแห่งความติดต่อ ด้วยสามารถแห่งการกระทำ โดยความเป็น โดยความเป็น แห่งความติดต่อครับสาตัจจกิริยาวิเสนะเราพยายามที่จะแยกศัพท์แบบนี้ คือมันเดินประโยคมา ตามสไตล์ของการ ตามสไตล์ของการเรียกว่าการอะไรนะ คือโครงสร้างของประโยคอ่ะ ทีนี้ไอ้ตัวสุดท้ายที่เป็นตัวขยายสารหุกาวุติโนเสนาสนาภิรัตสะนะครับ ถ้าดูจากโครงสร้างตรงนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ท่านสามารถที่จะแกะไปได้นะฮะ เอาใหม่ครับ อิทังทุรังอันว่าทุระนี้อิติคืออรหัตตฆานังอันว่าการ ปัตตเปตวาเริ่มตั้งแล้วซึ่งความสิ้นไปและความเสื่อมไปอัตภาเวในอัตภาพปันตะเสนาสนาภิรัตสะ โอ้ขออภัยขออภัย เริ่มตั้งแล้วซึ่งความสิ้นไปและความเสื่อมไปอัตภาเวในอัตภาพนะครับแค่นี้ แล้วถัดมาวิปัสสนายังวิปัสสนาวัเทตวาให้เจริญสาตัจจากกิริยาวิเสนะด้วยสามารถแห่งการกระทำโดยความสืบต่อ แล้วก็อรหัตตฆานัง ยึดเอา ซึ่งความเป็นแห่งพระอรหันต์ แล้วก็เหลือสองตัวครับภิกขุสะของภิกษุ ปันตะเสนาสนาภิรัตสะผู้ยินดียิ่งแล้ว ในเสนาสนะ ปันตะอันสงัด ก็ศัพท์ยากยังไงก็คือศัพท์ยากอยู่วันยังค่ำนะ อภิรตะอภิรดีอภิรดีก็คือยินดียิ่งแล้วนะฮะผู้ยินดียิ่งแล้วในเสนาสนะ ปันตะ อันสงัดแล้วสัลละหุกะวุตติโน ผู้วุตติเนี่ยมีความประพฤติสัลละหุกะอันเบาพร้อม ผู้มีความประพฤติสัลละหุกะ อันเบาพร้อม อ่าเสร็จต่อไปครับวิปัสสนายังวิปัสสนาวัฏเทตวา โอ้ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วอิติดังนี้วิปัสสนาทุรังชื่อว่าวิปัสสนาธุระแปลไปแปลมาเนี่ยผมแปลมึนเองเนี่ย นะมันมันเหลือมันหลงอยู่ตรงนี้นะตัวนี้จะแปลหลังสุดท้ายครับแปลให้เหลือเป็นตัวสุดท้ายในการแปล นั้น จะมีวิธีการยังไงครับที่ท่านสามารถที่จะไปเดินแปลจำแนกแปลทำด้วยตัวเองยังไงก็ได้ ตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามัน ยังไม่พร้อมเราก็ ค่อยๆนะครับค่อยๆทำความเข้าใจไปเรื่อยๆอะไรที่เร็วเกินไปเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะตึงจนเกินไปฉะนั้นก็ค่อยๆนะครับ อ่า
อาจารย์ครับขอตามนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้ เวลาเราขึ้นกระตานนะครับ เราจะเขียนว่าอันว่าการแล้วก็ขีดใช่ไหมครับ อันว่าการแล้วก็ขีด
ครับ อันว่าการแล้วก็ขีด
ในในหนังสือแสดงว่าในหนังสือนี้เราต้องแก้ใช่ไหมครับอาจารย์ ในหนังสือนี้จะเขียนว่าอันว่าแล้วก็ขีดก่อน ขีด
อ่า
แล้วก็การเริ่มตั้งแล้ว ในหนังสือเนาะ
อ๋อตัวนี้ใน ในอธิบายศัพท์ยากผมอ่านว่าการและขีด แต่ถ้าเป็นในหนังสือ
อ๋อ โอเคครับ
อ๋อนี่ตัวนี้แก้นะครับใส่การ
ที่ ที่ที่ที่แปลฝั่งซ้ายครับ ครับ
ครับ ใส่การมาด้วยอันว่าการ
โอเคครับ
นะครับก็ ขีดให้รู้ว่าคำว่าการเนี่ย อันว่าการ แล้วก็ขีดให้รู้คำว่าการนั้นมันออกมาจากยุปัจจัยที่มันเป็นประธาน มันไม่ใช่ออก เพราะว่าเราอยากจะออกนะฮะแต่มันมีที่มาก็คือข้านังตัวนี้แปลว่าอันว่าการถือเอาอันว่าการยึดเอา นะจะถือก็ได้จะยึดก็ได้ถือเอาซึ่งความเป็นแห่งพระอรหันต์ก็ได้ครับ คือถ้าเราถ้าเราสามารถแยกศัพท์ได้มันก็จะสามารถควบคุมได้ครับในเรื่องของการแปลอย่างนี้ครับพอแยกออกมาชัดเจนปุ๊บ อันว่าการแล้วก็ขีดอันนี้ถือเอา ซึ่งความเป็นแห่งพระอรหันต์ ยึดเอาซึ่งความเป็นแห่งพระอรหันต์แต่มันต้องมีการเพราะมันเป็นสำเนียงการแปลของยุปัจจัยครับ มีอีกไหมครับที่สงสัย
โทษครับอย่างนี้ก็ต้องแก้สองจุดด้วยใช่ไหมครับการข้างบนด้วยที่ว่าคือการเรียนเอาด้วยใช่ไหมครับ
ครับการเรียนเอาด้วย มันเป็นเพียงแค่ลักษณะของตัวหนังสือแค่นั้นเองครับ คือเขาก็ไม่ได้มาเคร่งครัดแต่ผมต้องการแยกนะฮะให้รู้ว่าคำว่าการมันออกมาจากไหนเท่านั้นเองแล้วค่อยย้อนกลับมาแปลมันจะได้ชัดเจนขึ้นแล้วก็จะสะดวกและก็ง่ายขึ้น
ครับ
แปลย้ำๆบ่อยๆนะครับแล้วก็ให้นึกถึงความหมายตรงนี้เนี่ยให้นึกถึงความหมายว่า คันถธุระคันถธุระคือ ก็คือการศึกษาเล่าเรียนครับ คันถะแปลว่าคัมภีร์ วิปัสสนาธุระก็คือการปฏิบัติ พอรวมความแล้วก็คือปริยัติ กับปฏิบัติสองอย่าง นี้คันถธุระมันเป็นแบบไหนครับคันถธุระก็คือ การที่มีพระสงฆ์ ไปนั่ง ท่อง จำ สาธยายบริกรรม ยังไงก็แล้วแต่ครับ ก็ไปเรียนเอาพระไตรปิฎกคือ คือในตอนที่มีก่อนสังคายนาไอ้หลังจากสังคายนาครั้งที่หนึ่งไปเนี่ย เวลาเขาทำการสังคายนา สังคายนาพระสงฆ์ สังคายนาสงฆ์ เขาจะท่องครับเรียกว่าเป็นมุขปาฐะฉะนั้นมันจึงมีคำนี้ธารนังกัตนังวาจนัง ไปท่องแล้วคนที่รูปที่จำได้อยู่แล้วเป็นคนรับท่อง ว่ารูปนี้จะสืบทอดรูปนี้ท่องได้ไหม นี่เรียกว่าการเรียนเอาซึ่ง นิกายหนึ่งหรือหรือว่าซึ่งนิกายทั้งหลายสอง ก็หรือว่าซึ่งพระพุทธบทคือพระไตรปิฎกทั้งสิ้นคือหนักเข้าก็คือเรียนจบพระไตรปิฎกจำพระไตรปิฎกได้ทั้งหมด อัตโนปัญญานุรูเปนะตามสมควรแก่ปัญญาของตนชื่อว่า คันถธุระ หรือชื่อว่าเป็นคันถธุระก็คือการศึกษาเล่าเรียนครับ ถัดมาครับวิปัสสนาธุระคือการเจริญวิปัสสนา ตรงนี้นะฮะ อันว่าการ เริ่มตั้งแล้วซึ่งความสิ้นไปและความเสื่อมไปในอัตภาพ ยังวิปัสสนาให้เจริญแล้วด้วยสามารถแห่งการกระทำโดยความสืบต่อ คำว่าโดยความสืบต่อตัวนี้หมายความว่า กำหนดสติให้ต่อเนื่องครับเขาเรียกว่ากำหนดให้ต่อเนื่องยิ่งกำหนดได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี อันนี้ในฝ่ายของ ยุบหนอพองหนอนะครับ ในฝ่ายของพุทโธ นะก็คือการ ก็คือการใช้สติไปจับนะฮะพุทโธ หรือในสายของหลวงพ่อเทียนก็คือการเคลื่อนไหวสิบสี่จังหวะ แต่ตัวเนี้ยเขาบอกว่าคือจะทำยังไงก็แล้วแต่ ขอให้เป็นสาตัจจกิริยาวเสนะ คือการกระทำโดยความสืบต่อ กำหนดก็ต้องกำหนดต่อเนื่องไปเรื่อยๆฉะนั้นเนี่ยถ้าไปปฏิบัติกรรมฐานเราก็จะเราก็จะเจอคำนี้ครูบาอาจารย์ท่านก็จะบอกว่าต้องต้องกำหนดให้ต่อเนื่องนะกำหนดให้เยอะๆกำหนดทุกอิริยาบถเนี่ยครับคือสาตัจจะ ความหมายของคำว่าสาตัจจะ ของภิกษุผู้มีความประพฤติอันเบาพร้อมเบาพร้อมนะสันละหุละหุแปลว่าเบาพุตติแปลว่าความประพฤติ อย่างเช่น การเข้าปริวาสกรรมการไปปฏิบัติธรรมการเดินธุดงค์นี่คือสันละหุกวุติโนครับปันตะเสนาสนาภิรัตสะ ผู้ยินดียิ่งแล้วในเสนาสนะอันสงัดแล้ว ก็คือไปปฏิบัติอยู่ที่ป่าช้า เรียกว่าเสนาสนะอันสงัด อ่านี่คือ วิปัสสนาธุรังนามะชื่อว่าเป็นวิปัสสนาธุระโหติย่อมเป็น ครับใส่เข้าใส่เข้ามาครับชื่อว่าเป็น แต่ท่านจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับอันนี้ตรงนี้สามารถได้ทั้งสองอย่าง แต่เราเลือกที่จะใส่ เพราะว่าหนึ่งประธานหนึ่งกิริยาคุมภาคอันนี้คือดีที่สุดเลยครับ ต่อไป โอ้ยังอีกยาว
อาจารย์ครับขอตามเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับ ขอตามเสริมนิดนะครับเผื่อเผื่อเพื่อนๆไม่ทราบตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจารย์บอกว่ามันเป็น เลขในซ้อน แต่ว่ามันปกติอะถ้าเลขในซ้อนอาจารย์จะมี แมงง่องแง่งปีกเดียวที่อาจารย์เรียกนะครับแต่ตรงนี้มันไม่มีตรงนี้สังเกตเลย
ครับ
แล้วทีนี้เราจะสังเกตตรงไหนเอ่ย
ที่เราสังเกตก็คือ มันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยครับอีทางแล้วดันไม่มีธุระขึ้นมาให้ เนื้อหาที่มาจากข้างบนก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับเนื้อหาที่มาจากข้างบนหมายความว่า พระมหาปาละเนี่ยได้ไปถามพระพุทธเจ้าว่า ธุระในพุทธศาสนาเนี่ยมีเท่าไร แล้วก็พระพุทธเจ้าก็บอกว่ามีสองมีสอง มหาปาละก็ถามต่อไปว่า สองคืออะไรบ้างคือคันถธุระวิปัสสนาธุระ และมหาปาละก็ ขอพระองค์ขยายความคำว่า คันถธุระคืออะไรวิปัสสนาธุระคืออะไรคำว่าคืออะไรคือกัตมังเป็นไฉน ตรงนี้ครับ ตรงขยายความเนี่ย พอตรงขยายความแบบนี้มันไม่มีเครื่องหมายเลขในหนังสือก็ไม่มีครับ แต่พอเราแปลแปลไปเรื่อยๆปรากฏว่ามันเจออิติ แล้วมาเจอคำว่าอิทัง คันธทุรังนามะ พอมาเจอคำแบบนี้หนึ่งในจำนวนคำที่เป็น ข้อสังเกตว่า แล้วเราจะรู้ว่ามันเป็นแมงง่องแง่งเป็นลูกน้ำซ้อนอ่าเป็นเลขในซ้อนได้อย่างไรก็คือ ตัวอิทัง ในประโยคภาษาบาลีหลายจุดนะฮะหลายจุดก็ไม่ถึงกับว่า อ่าเยอะ จนเกินไปแต่ก็มีหลายจุดนะครับ ซึ่งการมีหลายจุดแบบนี้อีทางเนี่ย มันเป็นลักษณะของตัวเปิดเลขในอีกวิธีการหนึ่งด้วยครับอันนี้คือ คืออธิบายให้เห็นภาพมาทั้งหมดพอมีอีทางแล้วก็มีคันธทุรังนามะมันชัวร์เลยครับว่าตรงนี้มันต้องเปิดจากตัวนี้ แล้วพอมาสารหุกวุติโนอีกพอไล่มาเรื่อยๆมันก็มีอิติแล้วก็อิทัง แล้วก็สรุปจบด้วยอิติตัวนี้แน่นอนมันต้องเป็นเลขในใหญ่อิติตัวนี้มันต้องเป็นเลขในซ้อนอยู่แล้ว ซึ่งการอธิบายความทั้งหมด นะครับก็มันก็จะเกี่ยว ข้อความมันจะเกี่ยวเนื่องแต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ข้อความปัญหาอยู่ที่ เราแปลไม่ได้แล้วจับความไม่ได้นั่นแหละครับคือปัญหาใหญ่ พอจับความไม่ได้ก็ไม่รู้แหละครับว่า มันคือเลขในซ้อนยังไง เพราะเราแปลไม่ได้เราก็จับความไม่ได้ นะก็ดีครับที่ถามมา อีทางครับ ตัวนี้เลยฮะเป็นตัวเป็นตัวเปิดแล้วก็มี มีอยู่พอสมควรครับ
แล้วอิติตรงนี้ก็ต้องคือนะนะครับ
ครับอิติตัวนี้แปลว่าคือครับ
อาจารย์อิตังพอเข้าอิติก็แปลว่าคือครับ
ครับ พอพอแปลว่าคือแล้วก็
โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ก็ ก็ไม่แปลอีกแล้วตัวไหนแปลแล้วก็คือไม่แปลอีกแล้ว โอเคนะครับ
เชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านคงสงสัยเหมือนกันครับแต่ว่าไม่รู้จะถามยังไง
คือคือมึนไปแล้วครับ
เพราะตรงนี้มันมันก็ยาก
คือคือมึนไปแล้วครับอาจจะฟังหลายๆคลิปนะครับตอนนี้ผมแปลไว้ หลายคลิปมากครับ เอ่อตอนนี้ผมอาจจะอธิบายแบบนี้ตอนตอนนู้นผมก็อาจจะอธิบายอีกแบบหนึ่ง แต่สุดท้ายมันก็มาจบแบบเดียวกันทั้งหมด นะ อ่ะครับมีอีกไหมครับถ้าไม่มีก็ มันเหลือสี่นาที สี่นาทีนี้ก็ดันทุรังให้จบ
ไม่มีครับอาจารย์
ดันทุรังให้จบนี่คงไม่ไหว งั้นก็ตอนนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเข้ามาตอนใหม่ ตัดไปเลยครับสี่นาทีนี้ เข้ามาใหม่นะครับ